วันนี้หมอจะชวนมาดูเคสเจาะดูดเอาน้ำในถุงน้ำออก หลังจากเจาะแล้วถุงน้ำก็จะยุบเลยทันที เคสนี้มีถุงน้ำชนิดเดียวประมาณ 4 เซนติเมตร มีอาการปวดที่ถุงน้ำด้วย จึงมีข้อบ่งชี้ในการเจาะเอาน้ำออก ถ้าเล็กๆไม่มีอาการก็ไม่ต้องเจาะนะ สีดำๆกลมๆตรงกลางคือถุงน้ำ หมอกำลังใส่เข็มเล็กๆขนาดเท่าเข็มเจาะเลือดเข้าไป และหมอก็ค่อยๆดูดน้ำ สังเกตว่าถุงค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ จนเกลี้ยง หลังเจาะมีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้ประมาณ 10% ที่ 6 สัปดาห์ ดังนั้น 6 สัปดาห์หมอก็จะนัดมาดูอาการอีกทีค่ะว่ากลับเป็นซ้ำหรือเปล่า
และนี่ก็เป็นสีถุงน้ำค่ะ สีออกเหลืองขุ่นหรือว่าน้ำตาลขุ่นเป็นสีปกติของมันเลยค่ะ